ไม่นานเกินรอนี่แหละเราแตะ สองพัน แน่ การอยู่บ้านมันหยุดเชื้อได้อย่างไร คนไทยทุกคนทำได้ ถ้าคน หกสิบเจ็ด ล้านคนทำ แต่มีคนแค่ สิบ คนไปจัดงานปาร์ตี้แล้วไม่ทำ สิบ คนเนี่ยจะทำให้ทั้ง หกสิบเจ็ด ล้านคนเนี่ยแพร่ได้หมด ผมย้ำเรื่องนี้และเป็นเรื่องที่องค์การอนามัยโลกย้ำทั่วโลกว่าวิธีการจะสู้กับโควิดทั่วโลกเนี่ยไม่ใช่ test ไอ้แน่นอนไอ้ test หรือยามันก็เป็นสิ่งที่ทำแต่สิ่งที่ทุกคนช่วยได้นั้นมีประสิทธิภาพสูงสุดเพราะสองข้อที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยคนไทยทุกคนทำได้ ถ้าจะทำ แล้วเราจะช่วยกันชนะมันได้แต่ทุกคนต้องช่วยกันทำสิ่งแรกก็คือการอยู่บ้าน การอยู่บ้านมันหยุดเชื้อได้อย่างไร ทำไมรัฐบาลถึงบอกขอให้อยู่บ้านไม่อยากให้ออกจากบ้านออกจากบ้านให้น้อยที่สุดถ้าต้องไปซื้ออาหารซื้อเสร็จก็กลับเข้าบ้านให้เร็วที่สุดเพราะว่าถ้าในบ้านท่านโชคดีในเวลานี้เขียวหมดคือไม่มีไวรัสเลย ถ้าเดินออกจากบ้าน ถ้ามีโอกาสจะไปเจอใครบางคนที่มีไวรัสอยู่ ผมยืนยันเลยนะครับว่าคนเดินตามถนนทั่วๆไปอาจจะมีใครบางคนมีไวรัสอยู่ทั้งๆที่ไม่มีอาการ แล้วถ้าท่านไม่ระวังท่านก็ไปไปไปสุงสิงไปคุยอะไรกับเขาพอกลับมาบ้านตัวท่านแปลงเป็นสีแดงเรียบร้อยแล้วท่านมาทำให้ทั้งบ้าน ทั้งบ้านคนที่ทั้งรักเนี่ยกลายเป็นโควิดหมด ฉะนั้นการไม่ออกไปมีประโยชน์ ในกรณีที่ตัวท่านเองเกิดตัวท่านเองเผอิญมีโควิด มีโควิดอยู่ในกรณีตัวท่านมีนะแต่ไม่มีอาการอะไรเลยแล้วก็ท่านดูแลตัวท่านเองอยู่ที่บ้านสิบสี่วันถ้าไม่มีอาการเลยมีแนวโน้มคือท่านอาจจะมีภูมิคุ้มกันเริ่มเกิดขึ้น อันนี้กลับเข้ากลับเข้าสู่หลักการเดิมคือไม่มีอาการไม่ได้มีกลุ่มเสี่ยงเพราะเราไม่ได้ตรวจทุกคนอยู่แล้ว คนบางคนนะวันนี้ท่านก็ไม่รู้หรอกว่าท่านมีหรือไม่มีและไม่มีเหตุผลจะต้องจะต้องรู้ถ้าท่านไม่มีอาการไม่กลุ่มเสี่ยงอยู่กับบ้านเฉยๆแค่นี้แหละท่านไม่ไปท่านไม่กระจายและไม่มีโอกาสมารับจากคนอื่น กลับกันตัวท่านเป็น และท่านออกไปท่านไปคุยกับคนอื่น ท่านมีโอกาสจะทำให้คนอื่นเป็นและพอคนอื่นเป็นก็เท่ากับมีอีกหนึ่งครอบครัวเป็นละ แทนที่จะมีแค่ครอบครัวเดียวแล้วท่านแล้วไม่หยุดกันแบบเนี้ย ไอ้บ้านที่สองที่กลายเป็นบ้านสีแดงมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าเราแหละเป็นตัวกระจายโรค ฉะนั้นการอยู่บ้าน การอยู่บ้านถือเป็นการช่วยชาติและมันจะหยุดเชื้อไปได้เอง โควิดอยู่นอกตัวเราประมาณห้านาทีมันมีโอกาสตายแล้วโดยอุณหภูมิที่สูงมากเกินยี่สิบห้าองศาเซลเซียส มันมีโอกาสจะตายเพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยกันแบบนี้มันถึงบอกว่าช่วยชาติและหยุดเชื้อได้เอานะต่อไป อีกอันหนึ่ง social distancing ที่เราตอนนี้เราใช้มอตโต้ว่าโรคติดต่อจะไม่ติดต่อถ้าเราไม่ติดต่อกันมันคืออะไร ผมเล่าให้ฟังนะคนหนึ่งคน เดี๋ยวใครสงสัยมาคุยกับผมก็ได้ถอดหน้ากากคุยกันในระยะหนึ่งเมตรเนี่ยจะมีละอองจากปากผมไปสู่ท่านเนี่ย สามพัน ละออง คุยกันธรรมดานี่แหละเพราะฉะนั้นการที่เราคุยกันเราไม่รู้คนที่เรากำลังคุยกันอยู่ด้วยเขามีหรือไม่มีไวรัส ดีที่สุดคือดีที่สุดคือไม่คุยกัน จะไม่คุยกันก็คืออยู่บ้านนี่แหละ แต่ถ้าเกิดเราต้องออกจากบ้านไปซื้อของเราต้องออกจากบ้านเขาถึงแนะนำว่าถ้าจะต้องคุยกันนะให้อยู่ที่ระยะห่างกันสองเมตร แนะนำถ้าต้องออกจากบ้านต้องคุยกับใครใส่หน้ากาก หน้ากากที่ใส่ไม่จำเป็นต้องเป็น surgical mask ก็ได้หน้ากากผ้าก็ได้ถ้าเราไม่มีอาการอะไรเลยแล้วก็คนที่คุยกับเราไม่ได้มีอาการอะไรสังเกตสองเมตรสองเมตรทำไมเป็นตัวเลขสองเมตรเพราะในระยะหนึ่งเมตรพบว่าละอองที่ขนาดห้าไมครอนเนี่ยมีถึง สามพัน ละอองที่มันกระจายในระยะงั้นถ้าต้องออกจากบ้านถ้าต้องออกจากบ้านทำ social distancing คือคุยห่างกัน อย่า ดีที่สุดใส่หน้ากาก ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องคุยเสร็จก็กลับเข้าบ้าน แค่สองอย่างเนี้ยสองอย่างเนี้ยทำด้วยกันเราช่วยได้เยอะมากแล้วโอกาสการกระจายของไวรัสจะน้อยลง แต่ถ้าเมื่อไหร่เราถึงแม้ทำแบบนี้แล้วยังมีอาการก็กลับเข้าไปที่สไลด์ต้นๆมีอาการกลุ่มเสี่ยงไม่มีกลุ่มเสี่ยงก็ไปตามเอาไลน์ที่อยู่ตรงนั้น ชัดไหม เคลียร์นะ ฝากช่วยการประชาสัมพันธ์ตรงนี้ไปและผมย้ำขอความกรุณาจริงๆเพราะครั้งนี้ ถ้าคนหกสิบเจ็ดล้านคนทำ แต่มีคนแค่สิบคนไปจัดงานปาร์ตี้แล้วไม่ทำสิบคนเนี่ยจะทำให้ทั้งหกสิบเจ็ดล้านคนเนี่ยแพร่ได้หมด นั้นต้องฝากย้ำกันจริงๆมันเป็นเวลาที่ทุกคนอย่าสุขสบายอย่างเดียวนะเอ่อเราไปด้วยกันแต่ถ้าเราช่วยกันทำสำเร็จเราหยุดมาได้สำเร็จ คงเห็นตัวเลขที่ผมเคยพูดให้ฟังคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันที่สิบห้าเมษายนเราไม่อยากให้เกิดนะ วันที่เราแตะ หนึ่งพัน วันเดียวกับที่มาเลแตะ สองพัน แต่ถ้าเราดูการเติบโตของมาเลกับการเติบโตของไทยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมาเลเติบโตเร็วกว่าเรา แต่ถ้าเราไม่ทำเพราะตอนนี้เรามีคนแบบนี้อยู่ตามต่างจังหวัดแล้วต้องช่วยกันทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ถึงตอนนั้นถ้ามันเยอะๆจริงๆเราจะไม่ทันแล้วพอไม่ทันก็จะย้อนกลับมา อุปกรณ์ไม่พอ อุปกรณ์ไม่พอยาไม่พอสิ่งที่ก็คือคนไข้ไม่รอด ขณะเดียวกันอุปกรณ์ไม่พอ บุคลากรด้านดูแลสุขภาพติดหนึ่งคน คนดูแลน้อยหนึ่งคนแต่คนรักษาแต่คนป่วยกลายเป็นมีเพิ่มขึ้นและที่สำคัญติดหนึ่งคนทั้งทีมต้องออกไปจากงานสิบสี่วัน จะนึกภาพเลยไหมมันกระทบเยอะมากงั้นถ้าต้นทางไม่เข้ามาน้อยลงไม่เข้าโรงพยาบาลน้อยลงเจ็บป่วยน้อยลงปลายทางแก้ยังไงก็ไม่หายขุ่น โอเคนะครับผมฝากในส่วนตรงนี้ช่วยกันไปสื่อสารด้วยโอเคนะ
สอบถามอาจารย์ประสิทธิ์นิดนึงค่ะอาจารย์คะเรามีเวลาอีกประมาณ สิบเก้า วันใช่ไหมคะที่อาจารย์คาดการไว้ว่าเราจะมีผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นในตอนนี้วันนี้ทิศทางของไทยอะค่ะไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก คนแล้วเงี้ยค่ะอนาคตในตอนนี้ค่ะอาจารย์มองว่าเราจะแตะถึงไหมหรือว่าเราจะควบคุมได้คะอยากรู้ว่า มันหัวเลี้ยวหัวต่อยังไงหรือว่าโอเคมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะกลายเป็นหมอดูแล้วนะ ต้องบอกงี้ณวันนี้จุดที่มันต่างกับวันที่เรา นำข้อมูลชุดนี้เข้าพบกับท่านนายกรัฐมนตรี มันมี intervention หลายอย่างเกิดขึ้น มันมีบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ แต่ขณะเดียวกันบางอย่างที่เกิดขึ้นเราจะพบว่าเราก็ยังมีคนไทยอยู่จำนวนหนึ่งที่ไม่มีวินัย ที่ยังมีรูเมื่อไหร่ฉันก็หลบออกไปตามนั้นเขาโดยเขาไม่ได้คิดเลยนะเพียงแค่คนหยิบมือเดียวเนี่ยจะทำให้เราคุมโรคนี้ไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะวันนี้ผมเชื่อว่ากราฟมันคงไม่กราฟมันน่าจะลดลงบ้าง angle คือความชันของกราฟน่าจะลดลง แต่มันผมยังไม่เชื่อว่ามันจะลงมาได้ดีมากแล้วผมเชื่อว่า ไม่นานเกินรอนี่แหละเราแตะ สองพัน แน่ณวันนี้คร่าวๆเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราตามหลังมาเลเซียอยู่ประมาณสี่วัน ถ้าเราดูตัวเลขการเพิ่มนี่นะตอนนี้ผมคิดว่าถ้าเราดูเร็วๆตอนนี้เราห่างจากมาเลประมาณก็เกือบเกือบเจ็ดวันนะเพราะมาเลขึ้นเร็ว เพราะมาเลขึ้นเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นไปกว่า สองพัน ตอนนี้ สองพันสามสิบห้า รายข้อมูลที่ผมดูเมื่อเช้าเสียชีวิตไปยี่สิบสามรายแล้วเราเสียชีวิตวันนี้เพิ่มอีกหนึ่งราย แต่ขณะเดียวเอ่อห้ารายแล้วขณะเดียวกันตอนนี้เรามีคนไข้หนักๆอยู่ทั้งศิริราชจุฬารามาอยู่อีกนะ แต่ถ้าเราไม่ทำ เรามีกลุ่มคนที่ไปจำนวนเยอะๆอยู่ในที่บางที่เวลาเนี้ยตอนที่ย้ายจังหวัด กลับเนี่ยคนจำนวนกล่าวเนี่ยมันอาจจะกลับรับรองผมยืนยันเลยว่ามีโอกาสที่จะกลับมากลายเป็นบวก แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราไม่รีบหยุดตรงเนี้ย สองพัน ไม่ไกลเกินรอแล้วถ้าทะลุ สองพัน ได้เรากำลังจะเริ่มเราก็จะเริ่มจุดอีกหนึ่งจุดนะที่เราจะวิ่งเร็วอีกแล้ว นะเพราะฉะนั้นก็ ถามว่าคาดการณ์เนี่ยผมคาดการณ์ว่าในหลายวันเนี่ยถึงแม้จะเห็นว่า สามสี่ วันเนี่ยเราค่อนข้างจะคงที่คือประมาณร้อยหนึ่งประมาณร้อยหนึ่งค่อนข้างคงที่แต่ว่าเรากำลังคาดว่าไปไม่ใช่เราขออนุญาตไปว่าผมแล้วกัน นะในสองอาทิตย์เนี่ยเราอาจจะเจอตัวเลขที่จะกระโดดขึ้นอีกหนึ่งรอบจากอีกคลัสเตอร์หนึ่งแล้วก็เรามีคนไข้หนักๆอยู่ในเวลาเนี้ย ซึ่ง ถ้าเรายังมีคนไข้เข้ามาเยอะๆและทรัพยากรที่จะดูคนไข้มันเริ่มขาดเมื่อไหร่คราวนี้เรื่องใหญ่เลยนะคราวนี้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นเรายังมีโอกาสทั้งจำนวนกับความรุนแรงของโรคผมคิดว่าเรายังอยู่ในภาวะเสี่ยง